นี่ คุณจะชวนผมทะเลาะอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็ฉันบอกคุณตั้งกี่ครั้งแล้วอะ ว่าอย่าทำแบบนี้ นี่รู้ไหมว่าฉันน่ะเบื่อคุณมากแค่ไหน
ผมทำแบบไหนอะ
ฉันว่าเราเลิกกันเถอะ
อะไรอีกล่ะหวาน
นี่แก อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ คุณรู้จักมันใช่ไหม ได้
หวาน หวาน หวานนี่คุณจะไปไหนอะหวาน อะไรเนี่ย
นี่แก ก็มาจูบแฟนฉันทำไมอะคะ นี่เธอไม่ได้ยินหรือไง ฉันถามเนี่ยว่าเธอมาจูบแฟนฉันทำไม
ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าเมื่อกี้ฉันจูบรอบสองไปแล้วอะ
แกเป็นบ้าอะไรของแกฮะ ฉันบอกแล้วไง ว่าเขาอะเป็นแฟนของฉัน
แต่เมื่อกี้ ฉันได้ยินว่าพวกเธอสองคนเลิกกันนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจฟังนะ แต่ว่าเสียงเธอที่ทะเลาะกันเนี่ย มันแหลมมาก พวกเธอสองคนเลิกกันแล้ว
ใช่ ผมว่าเธอพูดถูกนะ คุณเป็นคนบอกเลิกผมเองนี่
ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะพูดอีกครั้งแล้วกัน เราสองคนเลิก แล้วต่อไปเนี้ยอย่ามาให้ฉันเห็นหน้า
มองหน้าทำไม
ก็ไม่แปลกที่ผมจะมองอ่ะก็เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำอ่ะแล้วคุณชื่ออะไรผมยังไม่รู้เลยแล้วคุณมาทำแบบนี้กับผมได้ยังไงอ่ะ
เมื่อกี้ฉันช่วยคุณนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องจ่ายมาให้ฉัน 1,000 บาท
นี่ ผมไม่รู้จักคุณนะคุณก็ไม่รู้จักผม แล้วคุณจะมาถ่ายตังค์ผมได้ไงเนี่ย
ถ้าคุณยังพูดมากอยู่เนี่ย ฉันคิดเพิ่มนะ 3 2 1เธอโทรมาใช่ไหม ตอนนี้คุณเป็นคนคุมเกมอยู่นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องจ่ายมาให้ฉันเพิ่มอีก500
ฮัลโหล
ที่รักคะ ฉันขอโทษนะคะ เมื่อกี้ที่ฉันบอกเลิกคุณไปอ่ะ ฉันเสียใจจริงๆ
หวานใจเย็นก่อนนะ ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ถือโทษโกรธคุณอยู่แล้ว นี่ ผมคุยกับเธออยู่นะ คุณวางสายทำไมอ่ะ
หายโกรธง่ายเกินไปหรือเปล่า ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เขาทำอะไรกับคุณไว้บ้าง
แล้วไงอ่ะผมรักเขานี่ เขาคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตผมเลยนะ
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะสอนให้คุณรู้จักความรักเอง แล้วคุณจะไปคบต่อหรือไม่ก็แล้วแต่คุณนะ โอเคปะ
มันก็ฟังดูแปลกๆนะ แต่ยังไงก็ช่างเถอะ คุณทำยังไงก็ได้ ให้ผมกลับไปคืนดีกับแฟนก็พอ
ขึ้นรถสิ
นี่บ้านคุณเหรอ
เปล่า บ้านคุณไม่ใช่เหรอ
นี่คุณอย่าบอกนะว่า คุณจะทำแบบนั้นกับผมอีกแล้วอะ
ก็เปล่าอีกนั่นแหละ ตามมานี่ นั่งลง ต่อไปนะ ฉันอยากให้คุณเนี่ย ลองส่องกระจกดู อ่ะ
อืม
เห็นอะไรบ้าง
ก็ตัวผมไง ทำไมอ่ะ
เห็นอะไรอีก
ก็ ฝุ่นที่เกาะบนกระจกละมั้ง
อะไรอีก
เอ้าคุณนี่ก็มันมีอยู่แค่นี้ ผมว่าคุณเอาไปเถอะ ผมไม่ค่อยส่องกระจกเท่าไหร่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ผมไม่ชอบนี่
ฉันแค่อยากให้คุณเนี่ยนะ ลองมองกระจกดู แล้วลองมองตาตัวเองดูสิ ว่าคุณเนี่ย มีความสุขบ้างไหม สิ่งที่ฉันต้องการจะสื่อเนี่ยนะ คือฉันเนี่ยอยากให้คุณนึกถึงตัวเอง แล้วก็รักตัวเองบ้าง เข้าใจไหม
ก็เข้าใจแล้วมั้ง แล้วไงต่ออะ
ขั้นต่อไปเนี่ยนะ ฉันเนี่ย จะให้คุณโทรหาแฟนเก่า แล้วก็ นัดเจอเขาพรุ่งนี้
อืม ไม่อะ
โทรสิ
ทำไมอ่ะ
โทร
ก็ได้ โถโถ ฮัลโหลหวาน
ฮัลโหล
เป็นไงบ้างอะ
ก็สบายดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือ เปล่าหรอกผมจะถามว่า พรุ่งนี้หวานว่างไหมอะผมจะชวนไปกินกาแฟ
อ๋อ โอเคค่ะ
ถ้างั้น พรุ่งนี้ร้านเดิมนะ
ได้ค่ะ
โอเคครับ โทรแล้วนะ พอใจยังอะ
เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ย ฉันทำให้คุณเจอแฟนเก่าได้ละ เพราะฉะนั้น คุณต้องจ่ายเงินเพิ่มให้ฉัน อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ คุณจะได้เห็นอะไรชัดเจนขึ้นบ้างอะ
เป็นไงบ้างหวาน
อันที่จริงนะ คุณไม่จำเป็นต้องสร้างสถานการณ์ก็ได้นะคะ อย่างเช่น จ้างยายผู้หญิงคนนั้นมาจูบคุณอะ เพื่อเรียกร้องความสนใจจากฉัน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ฉันไม่เลิกกับคุณหรอก แล้วก็ไม่ได้โกรธคุณด้วย ส่วนเรื่องนั้นน่ะ ฉันจะถือซะว่า มันไม่เคยเกิดขึ้น และฉันก็จะยกโทษให้คุณนะคะ
หวาน ผมว่าคุณเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วนะ
อะไรอีกอะ ฉันจะให้โอกาสคุณ เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วคุณก็ควรจะรับมันไว้ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่าค่ะ
แต่ว่าผมไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นแล้ว แล้วตอนนี้ ผมก็ตัดสินใจแล้วด้วย ว่าผมจะอยู่กับตัวเองจะรักตัวเองให้มากขึ้น แล้วผมก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาขอในสิ่งที่ผมทำลงไปแล้วผมไม่ได้ต้องการจะทำหรือว่าผมไม่ต้องการ
นี่คุณเป็นอะไรอะคะ เลิกแสดงได้ละ
ที่ผ่านมามันดีนะหวาน มันดีมากๆด้วย ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมามันดี มีแต่เรื่องดีๆเต็มไปหมดเลย แต่เผอิญว่าเรื่องแย่ มันกลับมีเยอะกว่า ขอโทษที่ผมต้องพูดแบบนี้นะ ผมว่าคุณคงเข้าใจ ขอตัวก่อน
ไม่อะ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้สิ
พร้อมหรือยัง
พร้อมอะไรอ่ะ นี่ คุณแน่ใจจริงๆเหรอ ว่าไอ้วิธีเนี้ยมันจะทำให้ผมรักตัวเองมากขึ้นน่ะ
ใส่ ทีนี้ก็ ต่อยเลย
ต่อยใครอ่ะ
ต่อยนี่ไง
เดี๋ยวก่อนนะ นี่
ต่อยสิ
ต่อยก็ได้วะ
แรงกว่านี้ เขาคือคนที่คุณต้องเอาชนะ คุณจะได้กลับมารักตัวเองอีกครั้ง อย่าหยุด ต่อ เอาให้สุดแรงเลย อ่ะ พอได้ละ ทำดีมาก ไปลุก พักได้ ตอนเนี้ย คุณทำสำเร็จแล้วนะ
ผมถามคุณหน่อยดิ ถ้าคุณรู้เรื่องความรักมากขนาดนี้อ่ะ ทำไมคุณถึงเลือกอยู่คนเดียวอ่ะ
ฉันว่าเอาเรื่องของคุณดีกว่า ตอนเนี้ย คุณมองความรักไงบ้าง
ก็ดีอ่ะ ผมรู้สึกว่า ผมรักตัวเองมากขึ้นด้วย
มันไม่ยากใช่ไหม เพราะว่าคนเราเนี่ยนะ ชอบทำเหมือนตาบอด มองแต่สิ่งที่ตัวเองอยากมอง แล้วก็มองแค่ภายนอก แต่ความรักจริงๆเนี่ยนะ มันอยู่ข้างใน แล้วตอนนี้เนี่ย คุณพร้อมเริ่มต้นใหม่ยัง
ก็คิดว่าพร้อมนะ แต่ไอความพร้อมนั้นน่ะ ผมว่ามันก็ต้องเกิดขึ้นกับคุณคนเดียวด้วย เอางี้ดีกว่า ผมจะรอจนกว่าคุณพร้อมแล้วกันนะ